สวัสดีอัศวินทุกท่านค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านที่ สาม ด่านนี้นะคะมีชื่อว่าการหาแรงลัพธ์ค่ะ ด่านนี้อาจจะยากหน่อย แต่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเนื้อหากันเลยค่ะ การรวมแรงนะคะก็คือการหาค่าแรงลัพธ์ของแรงย่อยทั้งหมดค่ะ มีวิธีการหาเหมือนกับเวกเตอร์ลัพธ์เลยค่ะ วิธีแรกนะคะเป็นวิธีการวาดรูปแบบหางต่อหัวค่ะ การหาแรงลัพธ์ด้วยวิธีนี้นะคะทำได้โดยการนำหางของแรงที่สองไปต่อกับหัวลูกศรของแรงแรก และนำหางของแรงที่สามไปต่อกับหัวลูกศรของแรงที่สองค่ะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกแรงค่ะ แรงลัพธ์ที่ได้คือแรงที่ลากจากหางของลูกศรของแรงแรกนะคะ ไปยังหัวของลูกศรแรงสุดท้ายค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่รูปด้านขวามือนี้เลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลูกศรสีแดงนะคะ จะแทนด้วยเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ หรือว่าค่าเวกเตอร์ c นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่าเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B เท่ากับเวกเตอร์ C หรือแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ในรูปแรกนะคะจะมีแรงอยู่สามแรงนะคะ ก็คือแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง และ เอฟ สาม นะคะ ซึ่งมีทิศทางไม่เหมือนกันนะคะ ในรูปนะคะเขาก็จะนำแรง เอฟ หนึ่ง มาต่อด้วยแรง เอฟ สอง และต่อด้วยแรง เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะลากเส้นนะคะจากหางของแรงที่หนึ่งนะคะ ไปยังหัวของแรงที่สามค่ะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นเส้นของแรงลัพธ์ค่ะค่ะต่อไปนะคะมาดูรูปมุมขวาบนกันนะคะ ในรูปนี้นะคะก็จะมีแรงอยู่ห้าแรงนะคะ มีแรง A B C D และ E นะคะ เมื่อนำมาต่อกันนะคะ แบบวาดแบบหางต่อหัวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลูกศรหัวของแรง E นะคะ จะมาจบที่ปลายของแรง A นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้ว่าแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ค่ะค่ะต่อมานะคะเป็นวิธีการหาแรงลัพธ์โดยวิธีการคำนวณค่ะ วิธีนี้นะคะจะใช้หาแรงลัพธ์ของแรงย่อยที่มีสองแรงค่ะ ในกรณีแรกนะคะ แรงสองแรงไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แรงลัพธ์นะคะจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของแรงทั้งสองแรง ส่วนทิศทางของแรงลัพธ์ไปในทิศทางเดียวกับแรงทั้งสองดังรูปเลยค่ะ เราจะสรุปได้ว่าแรงลัพธ์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ค่ะ กรณีที่สองนะคะ เมื่อแรงทั้งสองแรงมีทิศสวนทางกันค่ะ แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างของแรงทั้งสองแรง ทิศทางของแรงลัพธ์จะพุ่งไปทางแรงที่มีขนาดมากกว่าค่ะ จากรูปนะคะจะสรุปได้ว่าแรงลัพธ์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง ค่ะ กรณีที่สามนะคะ เมื่อแรงสองแรงทำมุมกัน เก้าสิบ องศา เราจะหาแรงลัพธ์ได้โดยการใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสค่ะ ค่ะ จากรูปนะคะจะสรุปได้ว่าแรงลัพธ์ยกกำลังสองเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ยกกำลังสองบวก เอฟ สอง ยกกำลังสองค่ะ ค่ะ ส่วนในกรณีที่สี่นะคะ เมื่อมีแรงสองแรงทำมุมกัน แรงลัพธ์จะหาได้โดยวิธีการแตกแรงเข้าสู่แกนตั้งฉากค่ะ การแตกแรงนะคะ คือการแยกแรงหนึ่งแรง ออกเป็นแรงองค์ประกอบสองแรง ซึ่งตั้งฉากกันอยู่ตามแนวแกน x และแกน y ค่ะ เราจะนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องตรีโกณมิตินะคะ มาพิจารณาจากรูปค่ะ ในรูปแรกนะคะ เราจะให้แกนตั้งเป็น y แกนนอนเป็นแกน x นะคะ เราจะเห็นได้ว่า f นะคะ พุ่งออกมาตรงกลางระหว่างแกน x และแกน y ค่ะ จากการใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติในการพิจารณารูปนี้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าแรงในแนวแกน x เท่ากับ f cos เซตาค่ะ ส่วนแรงในแนวแกน y จะเท่ากับ f sin เซตาค่ะ และเราจะหาแรงลัพธ์ได้จากสูตร square root แรงในแนวแกน x ยกกำลังสอง บวกแรงในแนวแกน y ยกกำลังสองค่ะ สำหรับเนื้อหาในด่านนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้อัศวินทุกท่านมีชัยในการทำ mission นะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ